ไปเสี่ยโพจะ relax แล้วเช้าเว้นละ เสี่ยโพจะเว้นแล้ว relax แล้ว
ว่ารถเยอะก็เห็นเป็นประมาณไปหมดแล้ว
ขึ้นได้ไหมล่ะ ขึ้นดูสิขึ้นได้ไหม อ่ะไป สองข้างได้ไหมล่ะ
มันจะเป็นตัวเล็กนิดหน่อย
ขึ้นสองข้างได้ไหมล่ะเท้าอ่ะ
ไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
ถ้าขึ้นสองห้าดูตัวแม่หัวแตก
โอ้ยไม่ตกหรอกลองดูก่อนสิตกไหม ตกไหม ไม่ตก เฮ้ยขี้หมา ไปทางไหน ไปทางไหน ไปทางโน้นอ้อมไปโน้นเหรอ อ้อมไปทางโน้นไหม อ้อมไป
โอ้
โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยอ้อมไปเลย อ้อมไปเลยทำไมไม่ขึ้นนะเอาเท้าขึ้นสิ
คุณครู ยาย
ครับ
ตอนที่ไปโรงเรียนแล้วหนูตัวหอยทากด้วย
เหรอ
มีปลา ตัวเล็ก
หอยทาก
แล้ว
มันอยู่ตรงไหน
มันมีตัวใหญ่ด้วยกับตัวเล็ก
เหรอ มีตัวใหญ่ตัวเล็กด้วย หนูไปทำอะไรมันหรือเปล่าล่ะ
ไม่ได้ทำ
เหรอ
จะเป็นคนตับหนึ่งคือตัวเล็ก
เหรอ เหรอ
ตัวเล็ก ไปพักก่อนคือ
ทำไมไปพักก่อนอย่างนั้นนั่งอย่างนั้นทำไมอ่ะ เหนื่อยเหรอ เอ้ยนั่งได้ไหมน่ะสกปรกไหมน่ะ ฮะออกกำลังหนึ่งรอบแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปอาบน้ำ โอเคไหม ไป เล่นต่อ เร็ว ไป ไปเดิน นั่น ไปเร็วๆ
ที่หวานเล็ก
ขี้หมาเล็ก ไปทางนู้น
ตอนที่ดูฝันอะแล้ว อะ
ทำไมอ่ะ
ดูฝันไปโรงเรียนแล้วก็หมดไปมดไปหมด
เหรอ
ขาดด้วย
เมื่อไหร่ ไป
ดูฝันไป
เดี๋ยวเรากลับมาหรือไปอาบน้ำ
แล้ว
เร็ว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 
ดูตัวนี้ก่อนไหม
ไหนไม่เอามันเลอะอยู่ไม่ต้องไปดูหรอก
ถ้ามันมีไอ้ตัวนั้นไหม
ไหน เขาปิดประตูแล้วเปิดเขาไม่เปิดไปเราไปทางนู้น
ว่ามันเปียกเหรอ
ใช่หญ้ามันเปียกอยู่ ตอนเช้าแดดไม่ออกหญ้ามันเปียก โอ้เก่งจังเลย พี่โพออกกำลังกายตอนเช้า